สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปิดใช้แอร์รถยนต์นะครับ ก็วิธีแรกนะครับผม เราจะเปิดเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ถ้าเราเปิดเป็นเบอร์หนึ่งปุ๊บ เราก็ปรับเปิด thermo มาแค่หน่อยเดียวนะครับผม เปิด thermo น้อยแอร์ตัดเร็วแอร์ก็เย็นน้อยนะครับผม ต่อไปเปิดเบอร์สองนะครับ แอร์ก็ตัดประมาณสามสิบวิตัดทีครับแล้วก็ปรับ thermo ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ต่อไปเป็นเบอร์สามนะครับก็ปรับขึ้นมาอีกหน่อยก็ประมาณ หนึ่งนาทีตัดทีนะครับ ต่อไปเป็นเบอร์ สี่คอมแอร์ตัดช้าสุดนะครับก็ เป็นเบอร์ที่เย็นที่สุดและก็หนาวที่สุดนะครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ